สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้มาเดินป่าพี่น้อง มึงมาเดินป่าสิไปหาปลาพี่น้อง อันนี้ผาเงียงครับพี่น้องก็กู้ถัง บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศธรรมศาสตร์เบิ่งครับ หญ้าขึ้นเต็มเลยครับผมพี่น้องเห็นบ่ บรรยากาศครับผม ดีผ้า ไปหาปลาครับพี่น้องที่หมานประมาณมาลุ้นกันนะครับ ครับเอาล่มไว้ บรรยากาศครับ มากันสามหนังครับเมื่อนี้มากันสามหนังนายพรานสามหนัง มาล่าป่าในตำนาน
ของป้าหาปลาครับ
ว่าแม่นป่าสะแงะเด้อครับพี่น้อง
อันนี้ปลาชะเงาะ
สวัสดีครับมาถึงที่หมายแล้วครับทุกคน มาถึงที่หมายสิ ล่าป่าแล้วครับบรรยากาศโขดหินงามบ่ครับพี่น้อง แม่งกะไร ครับบรรยากาศนี่ครับ ที่ล่าปลาของเรานะครับ ทุกคน ครับ ปลาสะแงะหรือปลาสะเงาะ สะแงะบ่แม่นนะครับอันนี้ปลาสะเงาะเกาหลี บรรยากาศครับพี่น้อง วันหยุดมาหาล่าปลาพี่น้อง ฝาก FC นะครับเด้อมันๆบ่ครับ ตามรับชมบุญปลา ก็ตัวน้อยๆพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่เอาครับมาลุ้นนำกันครับผม ครับพี่น้อง มาหาป่ามันนี่มานอยู่ครับผม มากินข้าวปลาน้ำกัน ครับบรรยากาศ กินข้าวปลาแซ่บๆมีอย่างนะครับแก้วบองคือเขา ทอดกินแห้งกล้วยปลา อันนั้นกล้วยปลา
Wow.
ปลาหมึกยี่หื้อ นี่ครับ มาครับกินกัน บรรยากาศแล้วฝาก นี่ครับผลงานอะไร ผลงานครับพี่น้อง พามาเบิ่ง ครับ เนี่ย ครับผม ปลามันในมือนี่ ปลามือนี้ได้ครับพี่น้อง หนึ่งครับ งามๆเลยครับพี่น้อง เอาละครับผม เนี่ยโอ้ถ่ายไว้พด อ่ะ ยานบ่เห็น เอาครับ แซ่บๆน้ำกันครับผมกินข้าว ปลา
หลังจากกินข้าวแล้วครับก็เดินทางกลับ บ้านต่อครับพี่น้อง จับปลาแล้วก็ต้องกลับบ้านครับพี่น้อง หนทาง หกหายครับพี่น้อง
บรรยากาศในป่าพี่น้อง ทางยางมากกับเบิงหกว่าสันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศว่าครับอันนี้ป่าแท้ๆครับพี่น้อง ชมบรรยากาศ ในป่าครับผมหมานบ่หมานบ่ หมานอยู่ เอาถุงยังมาทิมไว้นี่บ้านนี่ เอาไว้ไงลืมถุงเนี่ย ถุงเจ้านี่ บ่เอาถุงบ่นี่ นักโอ้ยทีมถุงแล้วครับพี่น้องเอ้ย ทีมถุงแล้วไป เพิ่นทีมกับทีมกันละ ดอกไม้สวยๆครับดอกไม้ธรรมชาติครับพี่น้อง งามบ่ครับ สวยงามไหมครับดอกอะไรสวยจังเลย สวยงามไหมครับผม อากาศสวยงามมากครับผม ดอกไม้สวยๆ บรรยากาศพี่น้อง อากาศร่มรื่นมากครับผมเมืองต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่มากครับทุกคน เอาทีมงานทั้งหนึ่งหลงป่าทั้งไหนบน ครับผมบรรยากาศ ต้นไม้ใหญ่ครับผม ดูบรรยากาศพี่น้อง ทีมงาน ได้ผายแยงได้ยังเนี่ย <laughs> ผลงานได้อย่างแน่มือนี้ครับเบิ่งนี่ก็คู่ทางพี่ครับ ผลงานเพิ่น ครับปลาก็ได้ ตาขาวบ่เหลือปลาก็ได้ย่างไก่หลายพี่น้อง เศร้าเมื่อยครับพี่น้องนั่งเศร้าเมื่อย บรรยากาศทั้งคน น้ำตก งามบ่ครับน้ำตกจาก สายน้ำลำธาร ครับธรรมชาติบ่ครับพี่น้อง ธรรมชาติมากครับผมสวัสดีครับ
อดีตผ่านมาจะไปเว้าฮอด แม้เจ้าเคยกอดเคยนอนกับไผ มีผัวมาแล้วก็ไม่เป็นไร สิยอมทำใจ อ้ายบ่เคยถือสา ลูกติดเจ้ามีสองคนเลี้ยงใด สิเอาใจใส่บ่มีปัญหา ซื้อเงินแถมสาร โบราณเพิ่น